และเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางในการประชุมครม.ในวันนี้ มีการอนุมัติการจัดสรรงบประมาณจากงบกลางปี หกห้า ที่เคยเห็นชอบหลักการไปแล้ว เพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่พี่น้องผู้สูงอายุ สี่จุดเก้า ล้านคนนะครับ ก็ตาม ระดับของอายุนะ อาจจะเป็นไม่มากนักในรายบุคคล แต่เมื่อรวมแล้ว สี่จุดเก้า ล้านคนนั้นเป็นวงเงินประมาณ แปดพันสามร้อย ล้านบาท นะโดยผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับ การช่วยเหลือเป็นจำนวนเดือนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ภายในกรกฎาคมนี้ จะเริ่มจ่ายเงินตรงให้พี่น้องผู้สูงอายุครั้งแรกเป็นจำนวน สี่ เดือน และจ่ายเงินให้อีกทุกเดือนจนถึงเดือนกันยายนนะครับ แต่ก็เชื่อแต่ถึงแม้ว่าจะน้อย ไม่มากนัก แต่ยามนี้ก็เชื่อว่าจะมีส่วนช่วยพี่น้องผู้สูงอายุได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในยามนี้เราทุกคนต้องหาทางช่วยกันนะครับ รัฐบาลก็ จะต้องทำ เท่าที่เราสามารถทำได้นะครับ ไม่มีผลกับงบประมาณโดยรวมมากนักนะครับ นอกจากนี้ครม.อนุ
มัติจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นงบกลางนะครับ ช่วยเหลือ พิเศษสำหรับผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะครับจำนวน แปดพันสามร้อย แปดสิบสองจุดสอง ล้านบาทนะครับ ระยะเวลา หก เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สูงอายุมีสิทธิ์ สี่ กลุ่มนะครับ ทั้งหมด สิบจุดเก้า ล้านคนนะครับ กำหนดการช่วยเหลือโดยแบ่งตามอายุดังนี้นะครับ ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า อัตราการช่วยเหลือก็ หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ช่วง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ก็ช่วยเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ช่วง แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี อัตราช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และก็ช่วง เก้าสิบ ขึ้นไปก็อัตราช่วยเหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ โดยแผนการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ ก็จำนวน สาม ครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งจ่ายช่วยเหลือในเดือนเมษายนถึงกรกฎาคมในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่สองจ่ายเงินช่วยเหลือของเดือนสิงหาคม ในวันที่ สิบเก้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ครั้งที่สามจ่ายเงินช่วยเหลือในเดือนกันยายน ของ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยวิธีการจ่ายก็ ดำเนินการในรูปแบบของเข้าบัญชีธนาคารโดยกรมบัญชีกลางนะครับ แล้วก็ มีการจ่ายเงินสดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปดำเนินการต่อนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ